เลือกลูกแบดมินตันนะคะ เราควรจะเลือกประเภทแบบไหนดีนะผ่าให้ดูนะคะ จะได้เห็นองค์ประกอบข้างในลูกจะพุ่งดีเสถียรขนเป็ดกับขนห่านปัจจุบันนี้มันก็เป็น
ไม่มีไก่ <laughs> ไม่มี
เป็ดกับห่านแล้วนะคะ แล้วขนเนี่ยมาจากปีกซ้ายหรือปีกขวา ตัวเลขแตกต่างกันยังไง 75 76 77 นะคะ วิถีการบินในเชิงของลูกแบดมินตันดีขึ้นด้วยนะคะ ยิ่งต้องอาศัยคุณภาพลูกที่มีวิถีค่อนข้างดี
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีค่ะ ใน Collections Room EP นี้นะคะ ก็อยู่กับแหวนแล้วก็
พี่เปอร์ครับ
ใน EP นี้มีคนถามเราเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ว่าเวลาที่เราเลือกลูกแบดมินตันนะคะ เราควรจะเลือกประเภทแบบไหนดีนะคะ แล้วก็ความแตกต่างมันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องขององค์ประกอบของลูกแบดมินตัน ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบางคนอาจจะรู้ข้อมูลมาแล้วบ้าง บางคนอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งเราก็พยายามไปหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตัวอ้างอิงเอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีการนำลูกแบดนะคะที่เราผ่าให้ดูนะคะ จะได้เห็นองค์ประกอบข้างในของตัวลูกแบดด้วยนะคะ ที่แหวนถืออยู่แบบนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างพี่เปอร์คะ
โอเคองค์ประกอบของลูกแบดเนาะก็จะมีอย่างแรกเลยก็จุกก๊อกนะจุกก๊อกตรงนี้แล้วก็ตัวขนของมัน
ก็มีตัวขน
ซึ่งจุกก๊อกเนี่ย มันก็จะมี2แบบเนาะเขาจะเรียกเป็นแบบผสมกับเป็นจุกก๊อกเป็นไม้เลยถ้าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเป็นแบบผสมอ่ะเห็นไหมมันจะมี เป็นขี้เลื่อยผสมกับจุกไม้ก๊อกจริง
ซึ่งส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นขี้เลื่อยเหรอคะแล้วก็เป็น
ๆใช่ ผสมกาว
ข้างบนก็จะเป็นอันที่มีความหนาแน่นสูงๆเลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็น
จุกก๊อกไม้ก๊อก
ไม้ก๊อกเลย ก็จะเป็นเกรดคุณภาพที่เขาเรียกว่าลูกจะพุ่งดีเสถียร
ใช่เพราะว่
ไม่ใช่ลูกจะพุ่งดี
าน้ำหนักลูกอ่ะมันส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ที่ตัวจุกเนาะจุกก๊อก
จุกก๊อกนะคะแล้วก็อีกองค์ประกอบหนึ่งที่พี่เปอร์พูดก็คือตัว
ใช่
ขนนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าขนที่เกรดดีๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นขนเป็ดกับขนห่าน
อ่า
ขนไก่เนี่ยเราเรียกว่าขนไก่แต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็เป็น
ไม่มีไก่ <laughs> ไม่มี
เป็ดกับห่านแล้วนะคะ ซึ่งคุณภาพของขนห่านเนี่ยก็จะสูงกว่าคุณภาพของขนเป็ดในเรื่องของวิถีการบินของลู
ใช่ ความ
กแบดนะคะความทนทานด้วยนะคะ
ทนทานด้วย
ซึ่งขนห่านกับขนเป็ดเนี่ยก็มีหลายเกรดด้วยกันนะคะขนห่านที่เราเห็นอยู่เวลาที่เราไปเลือกซื้อลูกแบดมินตันแล้วเห็นเนี่ยบางทีเขามีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เราก็ต้องดูแล้วว่ามันเป็นขนห่านลักษณะเต็มใบหรือครึ่งใบ
อ่า
เราสามารถเช็คได้ยังไงบ้างพี่เปิ้ลมีตัวอย่างของครึ่งใบไหมคะ
เราอันนี้รู้สึกว่าพี่มีตัวอย่างของขนเป็ดเลยนะจะเห็นว่าในแต่ละใบเนี่ยความ ความสมมาตรมันไม่เท่ากันไหม ตัวขนเนี่ยฝั่งหนึ่งมันเยอะกว่าฝั่งหนึ่งมันน้อยกว่ามากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลต่อวิถีลูกทั้งหมดแหละ
ค่ะเพราะฉะนั้นความแพงของลูกแบดเนี่ย ก็มีทั้ง1จุกก๊อกเลย2ก็คือลูกประเภทของขน
ใช่
ถ้าขนห่านขนเป็ดราคาก็ต่างกันแล้ว
ใช่
ขนห่านที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยมันก็จะมีการเขาเรียกว่าจัดเรียงตัวกันแบบเต็มใบนะคะพอพูดถึงเรื่องของขนแล้วพี่เปอร์รู้ไหมคะว่าขนที่เขาเอามาใช้ทำตัวลูกแบดมินตันขนห่านเนี่ยมันมีห่านมีกี่ปีกคะ
2 ปีกครับ
แล้วขนเนี่ยมาจากปีกซ้ายหรือปีกขวา
ปีกซ้าย
ถูกต้องปีกซ้ายพี่เปอร์คือขนห่านเนี่ยเขาแบบไม่ใช่ว่าเอาจากปีกขวามาแล้วปีกซ้ายมาวิธีการบินมันจะไม่ได้ทำไมเขาต้องเอาจากปีกซ้ายมารู้ไหมคะ
อ่า อ้าวทำไมครับ
เพราะว่าเวลาที่เอาจากปีกซ้ายมา เวลาเรียงตัวของลูกแบดอ่ะมันจะเป็นวิถีไปในวิถีเดียวกันแล้วก็เป็นการตามเข็มนาฬิกาเพราะถ้าสมมติว่าเอาทั้งปีกซ้ายและปีกขวามาคราวนี้อ่ะวิถีที่เวลามันบินมันก็จะแบบมันก็จะส่ายแล้วอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเรียงตัวเป็นแบบตามเข็มนาฬิกานั่นเองเขาก็เลยเลือกจากปีกซ้ายมานะคะปกติปีกซ้ายนี่
อ่าอ่าอ่า
ใครเก่งๆคะ
ประธานเป้ครับ
ใครดูบอลนี่รู้ว่าใครไม่ดูบอลนี่งงเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆที่สำคัญเลยที่ทำให้ขนเนี่ย มีความคงทนมากขึ้นวิถีการบินในเชิงของลูกแบดมินตันดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยแหละยิ่งขนดีคุณภาพดี ก็จะทำให้ราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ
อ่าใช่
ทีนี้ก็มีคำถามค่ะว่า speed แต่ละตัวเลขแตกต่างกันยังไง 75 76 77 นะคะ สิ่งที่จะส่งผลต่อ speed ในการเลือกลูกแบดเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เลยก็คือเป็น
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
ความชื้น
ความชื้น แล้วก็อีกอันนึงเขาเรียกว่า
เป็นระดับความสูงของ
ระดับน้ำทะเลนะคะ
ระดับน้ำทะเลอ่ะ
แต่ว่าเอาง่ายๆเลยมาเจาะกันที่อุณหภูมิกับความชื้นก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบเราคงไม่ได้ไปวัดระดับน้ำทะเล
อ่า เจอบ่อย เจอบ่อยสุด
ซึ่งตัวความชื้นกับอุณหภูมิเนี่ยทำไมถึงมีผล เอาละตีที่บ้านเราเลยเนี่ย อากาศร้อนๆกับอุณหภูมิที่แบบว่าอากาศเย็นๆเนี่ยพี่เปอร์ต้องเลือกยังไง
ถ้าของบ้านเรานะเป็นร้อนชื้นนะทำให้ลูกอ่ะมันจะตื้อ
ค่ะ
ค่อนข้างตื้อ มันก็เลยต้องเลือกลูกแบดที่มันมีความ speed นิดหนึ่งช่วยนิดหนึ่งเพื่อให้ลูกมันพุ่งขึ้น
เพื่อที่จะไป พุ่งลูกก็จะได้ไปแหวกอากาศได้นะคะวิถีมันก็จะพุ่งไปแล้วแบบมันวิถีมันจะไม่หยุด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะ อันนี้ก็คือเวลาการเลือกลูกแบดนะคะ ถ้าสมมุติว่า ไปตีที่ชื้นๆเหมือนหน้าฝนเขาเรียกว่าความชื้นสูงนะคะ ในบ้านเราความชื้นสูงด้วย แล้วยิ่งไปเลือก speed ที่แบบต่ำๆเช่นแบบ 75 บางวันที่เราตีกัน พี่เปิ้ลจะรู้สึกยังไงคะ
ตีไม่ไป ต้องแบบว่าโอ้โหออกแรงฟาดเยอะอะ
เนื่องจากเหมือนความชื้นในอากาศมันมีค่อนข้างเยอะเนาะมันก็จะต้องการความเร่งหรือว่าน้ำหนักของตัวจุกเนี่ยเข้าไปเพื่อแหวกอากาศมันนะคะซึ่ง
เยอะ
speed 75 76 77เนี่ย ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันอยู่ที่ความต่างมันอยู่ที่ตัวน้ำหนักของจุกก๊อกซึ่งเวลาที่เราจับดูเนี่ยบางที 75 76 รู้สึกว่าไม่ต่างกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักของตัว 76 เนี่ยจะอยู่ที่ 4.85 ถึง 4.91 กรัมนะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลอ้างอิงไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะพอเราจับดูไม่ต่างแต่พอเวลาที่มันไปแหวกอากาศเนี่ยบางทีเราตีด้วยไหล่ของเรานะความแข็งแรงของเราเนี่ยเรารู้เลยเนาะอย่างนักกีฬาที่เขาแข่งกันในฮอลล์ที่มีแบบ
อืมอืม ใช่
แอร์ เขาเรียกว่าเครื่องปรับอากาศทุกทิศทางเลยแล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างเย็นไม่ได้แข่งเหมือนร้อนๆในบ้านเรานะคะยิ่งต้องอาศัยคุณภาพลูกที่มีวิถีค่อนข้างดีแล้วก็แหวกอากาศได้ค่อนข้างดีมากพี่เปอร์เห็นลูกที่นักกีฬาเขาไปแข่งไหมขนไก่จัดเรียงตัวกันแบบโอ้โห
สวยเลยล่ะ
สวยงามเต็มใบ speed ลูกพุ่งดีเลย
ใช่ใช่ ใช่ พุ่งมาก
จะไม่ใช่แบบลูกที่เราเล่นกัน
เล่นกันอยู่ใช่
อยู่แบบนี้นะคะซึ่งตอนที่หวันไปตีที่ต่างประเทศตรงนี้แชร์ให้ฟังอากาศค่อนข้างเย็นเลยเหมือนกันนะคะเขาจะเลือกลูก speed ประมาณ 77 78 ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเอาลูกประเทศไทยไปตีต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเรียกว่าน้ำหนักของตัวจุกก๊อกเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะไปแหวกอากาศหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าลูกมันตื้อลูกมันตื้อนั่นเองนะคะ
โดยสรุปแล้วนะครับ สำหรับการเลือกลูกแบดที่ใช้กันในบ้านเราเนี่ยในแบบร้อนชื้นเนี่ยก็ควรจะเลือกลูกแบดเนี่ยที่ speed 75 76 ขึ้นไปนะครับ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่แต่ละที่ด้วยว่าอาจจะมีทิศทางลมหรือว่าบรรยากาศแตกต่างกันออกไปนะคะก็ลองเลือกดูก่อนถ้ารู้สึกว่าตื้อมากๆเนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็น
อืม
76 นะแต่ว่า
76
speed ที่พวกเราชอบกันเลยเนี่ยก็คือ speed ขอเป็นเลข 76 ก่อนละกันเพราะว่า
76 ใช่
จากสนามที่แบบพอเวลาเราไปตีเนาะบางทีแบบ 75 รู้สึกว่าโหเบี่ยงทั้งไหล่จนปวดไหล่เมื่อยไหล่กันไปหมดแล้วนะคะ
ใช่
แล้วมันกลายเป็นว่าลูกมันต้องเหวี่ยงค่อนข้างเยอะกว่าลูกมันจะไปนะคะ
ต้องใช้แรงแขนอืมใช่
อันนี้ก็ถ้าใครใช้ลูกแบดอะไรอยู่ speed แบบไหนก็ลองคอมเมนต์อยากรู้เหมือนกันนะคะลองคอมเมนต์ใต้ล่างกันมาได้นะคะหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์ให้กับพวกเราได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่มีคอมเมนต์อยากถามคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแบดมินตันอยากให้เราชวนคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างกันมาได้เลยนะคะ